สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ เลขธูป กุมาระไข่ วันที่ 12 สิงหาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดป่าบึงลม สาขาวัดเขาสุกิม หมู่ 6 ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร มีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคลาภกันต่อเนื่อง กุมาระไข่ ได้อัญเชิญมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อช่วงกลางปี 2563 ที่ผ่านมาทุกงวดจะมีผู้ได้โชคลาภทั้งทางไกลที่ทราบข่าว และในพื้นที่ของหมู่บ้าน พากันมีโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก เมื่อได้โชคลาภสมใจก็ได้มาแก้บน จากการสอบถามนางบางทองอร่ามอายุ 66 ปี ชาวบ้านผู้ดูแลภายในวัดเล่าว่า คนที่มีโชคลาภส่วนใหญ่จะเป็นคนแดนไกลที่ทราบข่าว รวมถึงชาวบ้านในหมู่บ้าน ต่างก็พากันได้โชคเป็นจำนวนมาก ทำให้วัดดูครึกครื้นขึ้นมาทันที ตนนั้นก็พอมีโชคบ้าง ทุกๆวันก็จะคอยดูแลให้ข้าวให้น้ำทุกวันกับกุมาระไข่ ซึ่งเป็นความผูกพันตั้งแต่นำมาไว้ที่วัดแห่งนี้ ก็ทำให้ชาวบ้านโชคดี และวัดก็ได้พัฒนาไปด้วย จากนั้นชาวบ้านได้ทำการจุดธูปเสี่ยงทาย และจุดธูปประทัดเพื่อนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคลาภกันในงวดนี้ โดยได้เลขหางประทัดเป็นเลข 588 และเลขธูปเสี่ยงทายเป็นเลข 662 ซึ่งเชื่อว่าจะมีโชคดีกันทั่วหน้าอย่างแน่นอน โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ